ว่าเจ้าของก็เว้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทางใกล้ทางไกลจ้า มื้อนี้ก็มาเบิ่งเด้อ ยายละออสิพาหมกกัน <laughs> หมกปลีกล้วยจ้า หมกปลีหัวปลีใส่เห็ดเข็มทองจ้า แล้วก็ตำพริกก่อนค่ะ เห็นบ่นี่ ตำพริก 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 แล้วก็เอาปลีใส่ ไม่ต้องเคลื่อนนำดอก ไม่ต้องเคลื่อนดอก ท่านน่ะ หัวปลี ทำไม่เยอะค่ะ ทำกิน มันหัวปลีมันไม่มี หัวปลีมันน้อย เอาคนหน่อยนะ ถูกกับลงไปหัวปลีได้ด้วย ใส่เห็ดเข็มทองค่ะ ใส่เห็ดเข็มค่ะ มาเด้อจ้า กับข้าวแลง <laughs> มื้อนี้มันบ่มีเมนูกะหมกหัวปลีนี่ล่ะ ใส่เห็ดเข็มนี่ล่ะ ตำให้มันเข้ากันจ้ะ มีเว้าพี่น้อง เว้าพี่น้องหน่อยไหม เป็นตากล้องให้ยายกับเว้าพี่น้องหน่อยไหม เสิร์ฟใบแมงลักจ้ะ กับผักชะอม ผักขาบ้านเฮานั่นล่ะ ตำให้มันเข้ากัน ตำให้ที่ ลงมาคนที่จากคนในโคกมันคนเนี้ย
นี่รูปร่าง
แล้วก็เสิร์ฟนี่แหละจ้ะ เสิร์ฟ
เบิ่งวิธีเฮ็ดเลยบัดนี้
ซีอิ๊วขาวนี่แหละ เสิร์ฟชูรสจักหน่อย น้ำปลาร้าจักหน่อย น้ำปลาร้าหน่อยนึง ไม่ใส่เยอะ ยายละออไม่ค่อยกินปลาร้า <laughs> คนจ้ะ คนให้เข้ากันแล้วกัน ไม่ได้เอ็ดหลาย หัวปลีหัวเดียว มันแล้งเนาะ หัวปลีไม่ค่อยมีแล้วมันแล้ง เป็นคนนำอยู่บ่ เห็นคนอยู่บ่เนี่ย
เห็น
เห็นยายอยู่ ฮ้อนก็ฮ้อน มึงแน่หลานตากล้องก็ได้ จ้า ซิมเบิ่ง สิมาหมกนะจ๊ะเนาะ หมกเด้อ
หมกหลายห่อใช่ปะ
<laughs> หมกนะจ๊ะ หมก ไม่ได้หลายดอก หมกจังซี่แหละจ้ะ น้อยๆ เอาเจาะเอาแจ๊ะ จ้ะ สิได้จักหมก <laughs> มันน้อย หัวปีมันบ่มียามแล้งเนาะ มันยามแล้งมันมีคือยามฝนอยู่ แต่ว่ากล้วยมันยามแล้งนะจ๊ะ หมกน้อยๆ เอาเจาะเอาแจ๊ะ สองหมกแล้ว ได้สี่หมก เฮ็ดกินผู้เดียวคักๆ <laughs> หลานก็มีเว้ามีปาก <coughs> มีคือนัตตี้ น้องนัทน่ะมันเว้าเป็น เด้อจ้าเด้อ โลด มาซอยยายเด้อ โลด <coughs> โอ้ย ปีนะมันก็ไอเนาะ ซิมน้อยๆ หนึ่งก็ได้ <coughs> สอนมา ได้ห้าหมกบ่อย โอ้ หมกน้อยโพดเนาะ <coughs> หมกละ 10 บาท ซื้อบ่ หมกละ 10 บาท นี่ สุดท้าย
ยัง
จักนาทีแล้ว
ห้า หกแล้ว
เออ หมกสุดท้ายแล้วนี่จ้ะ บัดนี้ก็สิเอาไปนึ่งจ้ะ นึ่ง เสร็จแล้ว เสร็จพิธีแล้วจ้ะ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ซ้ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย